นี่คือมะม่วงที่เราปลูกแล้วนะครับ ตอนนี้หญ้าคุมหมดแล้วนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการดูแลมะม่วงในช่วงต้นเล็กๆนี่นะครับ การดูแลมะม่วงช่วงเล็กๆนี่นะครับ เราเอาหญ้าออกอย่างเดียวนะครับ ทุกคน เอาหญ้าออกรอบต้นเขานะครับ ขุดเป็นวงกลมนะครับก็ดึงหญ้าออกนะครับ ห่างจากต้นเขาประมาณสี่ถึงห้าสิบเซนนะครับ ทุกคน วิธีนี้นะครับ หญ้าขึ้นเยอะถ้าหญ้ามันขึ้นเยอะอย่างนี้นะครับ รากเขาก็จะไปรัดเอาต้นมะม่วงนะครับ เราก็จะขุดเป็นวงกลมนะครับ อืมออกก่อน รอบต้นเลยนะครับ ทุกคนหญ้านี่หญ้ารากก็เยอะมากเลย ถ้ารากเขาเข้าไปแล้วมันทำให้ต้นมะม่วงมันพืชของเรามันไม่โตนะครับ นี่รากเขาดูดิ สุดยอดเลยครับรากเขารากหญ้านะครับ อืม หลังจากที่เรา ขุดให้มันรอบแล้วนะครับ เราก็จะมา อ่านะครับทำให้ดินมันร่วนซุยนะครับ อืม เดี๋ยวนี้มันติดท่อ เอาหญ้าออก มาพรวนดินนะครับ ให้ดินมัน ไม่ให้ดินมัน แข็งไม่ให้ดินมันแน่นนะครับ ก็จะมีอากาศเข้าไปได้นะครับ อ่าเสร็จนะครับ นี่ก็เป็นเสร็จวิธีการนะครับ การดูแล มะม่วงช่วงมันเล็กๆนี่นะครับ ง่ายๆนะครับ เรามาพรวนดินนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมาใส่ปุ๋ยนะครับ แต่วันนี้คงไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่ามันยังไม่เสร็จ ก็จะมาบอกวิธีว่าเรา การดูแลมะม่วงในช่วงต้นเล็กๆนี่นะครับ เราก็ เอาหญ้าออก ห่างจากต้นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ นี้เราออกเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รอที่จะใส่ปุ๋ยนะครับ นี่เสร็จนะครับแถวนี้เสร็จไปแล้วนะครับ มาติดตามการใส่ปุ๋ยนะครับ ว่าเราจะใส่ปุ๋ยสูตรอะไรนะครับมะม่วงเล็กๆนี่นะครับทุกคน ใส่ปุ๋ยสูตรอะไรแล้วก็ใส่ห่างต้นกี่เซนนะครับ ก็เข้ามาติดตาม คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชม ที่เป็นเพื่อนกันตลอดมานะครับ ผมก็จะได้ทำให้มันเสร็จนะครับ แล้วก็จะมาใส่ปุ๋ยอีกในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับผม